ความสุขที่แท้จริงคือการได้ทำในสิ่งที่เป็นพระประสงค์ของพระเจ้าสำหรับชีวิตของเรา ไม่ว่าสิ่งนั้นจะดูเหน็ดเหนื่อยหรือต้องจ่ายราคามากสักเท่าใด ก็จะไม่เป็นอุปสรรค หรือภาระใดๆที่ทำให้เราท้อแท้จิตใจได้เลย
ก็ขอบคุณพระเจ้านะคะที่มีโอกาสได้มารู้จักกับพระเจ้า แล้วก็เป็นสิ่งที่เราไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่า คนคนนี้มีจริงก็คือคนที่มาตายที่กางเขนเพื่อเรามาไถ่เรา แล้วก็ คือนอกจากไถ่เราแล้วเนี่ย คนคนนี้ก็ยิ่งใหญ่มากๆในชีวิตของเรา เขารู้จักเราหมดทุกอย่าง แล้วเขาแล้วเขาก็รู้ว่าชีวิตเราอ่ะมีคุณค่ามาก พอที่จะทำสิ่งที่ ยิ่งใหญ่แล้วก็เป็นประโยชน์กับคนอื่นได้อย่างเงี้ยค่ะ ขอบคุณพระเจ้าที่วันนี้สิ่งที่ล้มเหลวในอดีต มันหมดไปแล้ว ความรู้สึกผิดบาปในอดีตที่เคยทำสิ่งที่ไม่ดีต่างๆเนี้ยมันถูกลบไปแล้ว แล้วขอบคุณพระเจ้าที่วันนี้ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ ด้วยพระโลหิตของพระองค์ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงในใจคือบางทีคือเราเป็นคนโกรธขี้โมโหอย่างเงี้ยค่ะ ใจร้อน ตอนเนี้ยกลับกลายเป็นคนอารมณ์ที่เย็นลง เพราะหลังจากที่เรามารู้จักกับพระเจ้า แล้ว พระวิญญาณของพระเจ้าก็เปลี่ยนเราให้เราเป็นคนที่ซอฟต์ลง อดทนอดกลั้น แล้วก็เป็นคนที่มีสันติสุขได้ในแม้กระทั่งเวลาที่เผชิญปัญหาก็จะไม่เหวี่ยง ไม่แสดงอาการที่เป็นการทำร้ายคนอื่น ผ่านทางคำพูดหรือว่าสีหน้า ก็จะคิดถึงคนอื่นมากขึ้นค่ะ ขอบคุณพระเจ้าที่ให้ความรู้สึกว่า ทุกคนมีคุณค่า คนอื่นก็มีคุณค่า เหมือนเรา เราก็มีคุณค่า แล้วพระเจ้าก็รักคนอื่นเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราจึงไม่ควรที่จะไปทำสิ่งที่ไม่ดีกับคนอื่น นี่ที่พระเจ้าเปลี่ยน เปลี่ยนมุมมอง เปลี่ยนความคิด เปลี่ยนจากการที่ให้เกียรติตัวเองฝ่ายเดียว กลายเป็นการที่เราให้เกียรติกับคนอื่นด้วยค่ะ ก็การที่มีชีวิตกับพระเจ้าตั้งแต่ช่วงเริ่มต้นก็เดินต่อแตะมาเรื่อยๆก็เริ่มเรียนรู้จากพระวิญญาณเริ่มเรียนรู้พระคำของพระเจ้าเรื่อยๆจน ความสัมพันธ์กับพระเจ้าลึกขึ้นลึกขึ้นจนเรารู้สึกว่าชีวิตเราเนี่ยมันมีความสุขมากเลยแล้วมันควรที่จะไปมีประโยชน์กับคนอื่นได้แล้วอะไรเงี้ยค่ะก็เริ่มตัดสินใจมารับใช้พระเจ้าด้วยหัวใจที่ยังไม่พร้อมตอนแรกรู้สึกว่าตัวเองยังขาดอยู่ตัวเองยังไม่มี ไม่มีสิ่ง ไม่มีสิ่งมากใดๆมากพอที่จะให้ออกไปรวมถึงชีวิตส่วนตัวที่ยังจัดการไม่ค่อยเป็นระบบระเบียบของตัวเองเท่าไหร่แต่ขอบคุณพระเจ้าที่ พระเจ้าก็ได้เตรียมชีวิตมา เยอะพอสมควรผ่านการวางแผนชีวิตแล้วเดินกับพระเจ้าเป็น step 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 จนมีสิ่งต่างๆที่พื้นฐานเนี่ยพร้อมแล้วที่จะออกมารับใช้พระเจ้าอย่างเงี้ยค่ะแต่ความจริงแล้วเนี่ยลึกๆก็รู้สึกว่าว่ายังไม่พร้อมอยู่ดีแหละ ค่ะคือ แต่ว่าใจมันอยากรับใช้แล้วอ่ะใจมันอยากออกมาอยู่เพื่อคนอื่นแล้ว เลยตัดสินใจแล้วตัดสินใจออกมา เริ่มดูแลคน เริ่มดูแล จากเป็นพี่เลี้ยงก่อนเงี้ยค่ะเมื่อเป็นพี่เลี้ยงเราค้นพบว่าการที่เราได้เข้าไปช่วยเหลือคนได้เข้าไป ปลอบประโลมคนอะไรอย่างเงี้ยมันมันเป็นสิ่งที่มีความสุขมากอันนี้เข้าไปสอนพระคัมภีร์คนเพื่อให้เขาได้มีเสรีภาพในการตัดสินใจในทางของพระเจ้าแล้วก็การมองเห็นคนโตกับพระเจ้ามากขึ้นเนี่ยมันมีความสุขมากเลย ปกติเป็นคนที่ห่วงเวลาส่วนตัวมากค่ะชอบอยู่คนชอบอยู่คนเดียวแล้วจะกันเวลาไว้สำหรับตัวเอง ว่าเวลาเนี้ยจะต้องดูหนังจะต้องไปเที่ยวกับเพื่อนคนนี้ในช่วงเดือนนี้เดือนนี้เดือนนี้ อ่ะตรงเนี้ยเราก็เริ่มทิ้งได้แต่เราก็จะเริ่มทิ้งทีละอย่างทีละนิดทีละนิดทีละนิดจากการที่เข้ามาดูแลน้องสัปดาห์ละครั้ง ก็เริ่มเป็นสัปดาห์ละสองครั้งสามครั้งหรือแม้กระทั่ง บางสัปดาห์เข้ามาหาน้องทุกวันที่มหาลัย ก็ไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อยอะไรเลยก็รู้สึกว่ามันเป็นมันเป็นสิ่งที่มันใช่ในชีวิตของเราคือเราทำแล้วเรามีความสุขเราทำแล้วมันมี สันติสุขแล้วมันมี มันมันได้มันมีความสุขที่เห็นชีวิตตัวเองอ่ะมันไปมีผลกับชีวิตคนอื่นด้วย ก็แปลกใจที่พระเจ้าเปลี่ยนเปลี่ยนฝนให้มาเป็นแบบนี้ได้เพราะว่าตอนแรกหัวใจหัวใจฝนเหมือนกับเป็นหัวใจที่อยู่เพื่อตัวเองค่ะ แต่หลังจากที่พบ กับพระเจ้าแล้วก็เหมือนหัวใจของพระเจ้าก็ลงมาอยู่ ข้างใน เราแล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทำงานในเรามากขึ้นในทุกๆวันอย่างเงี้ยค่ะ มีเรามีเรื่องขอบคุณพระเจ้าในทุกวัน เราก็อยากให้คนอื่นมีเรื่องขอบคุณพระเจ้าในชีวิตเขาในทุกวันเหมือนกัน
เขาเจอสถานการณ์ต่างๆเนี้ย เหตุการณ์ที่อยู่ในพระคัมภีร์คือเขาก็ต่อว่าจนภรรยาเขาบอกว่าให้ไปแช่งด่าพระเจ้าซะอะไรเงี้ยเพราะว่าภรรยาเขาก็ขาดความเชื่อในพระเจ้าแล้ว
คือรับใช้จะเกิดผลหรือไม่เกิดผล ไม่เป็นไร แต่การรับใช้คือสิ่งที่เราปรารถนาจะจะทำจากหัวใจของเราจริงๆอะค่ะ เพราะฉะนั้นถึงเราถึงรู้สึกมีกำลังเสมอ ยิ่งเรารับใช้พระเจ้ามากขึ้นเนี่ย ใจข้างในลึกๆฝนก็กระหายหาการที่ก็อยากที่จะอยู่ใกล้พระเจ้ามากขึ้นในทุกๆวันเหมือนกัน อยากที่จะโตกับพระเจ้ามากขึ้นในทุกๆวันเหมือนกัน อยากที่จะ อยู่กับพระเจ้าเยอะๆ มีช่วงเวลาที่อยู่กับพระเจ้าบ้างอย่างเงี้ยค่ะ เลยทำให้ถ้างั้นก็เราก็คิดถึงพระเจ้าทุกเวลาเลยละกันอะไรเงี้ย ก็คือข้างในเนี่ย นมัสการพระเจ้าตลอดเวลาอย่างเงี้ยค่ะ มันก็มีมันก็มีกำลังที่จะไปต่อได้อีกหลังจากงานที่เหน็ดเหนื่อยมาหนึ่งวัน การเรียนพระคัมภีร์ก็ทำให้เรารู้ว่า เออจริงๆแล้ว พระเจ้าประสงค์ที่จะให้เราทำอะไร ก็เรารู้หัวใจของพระเจ้ามากขึ้น รู้วัตถุประสงค์ของการไถ่ของพระเยซูคริสต์มากขึ้น แล้วอยากเราก็รู้สึกว่าอยากจะเป็นส่วนหนึ่งใน ใน ความรอดนั้นนะ เราอยากจะเป็นส่วนหนึ่งที่ ที่อยู่ในงานของพระเจ้า เราอยากจะเป็นคนที่ทำให้คนขึ้นสวรรค์ เราอยากจะเป็นคนที่ทำให้คน พ้นจากความทุกข์ แล้วก็มามีความสุขได้ เพราะว่าพระเจ้าไถ่เราเพื่อต้องการให้เรามีความสุข ชีวิตเรามีความสุข เราก็อยากให้เห็นคนอื่นมีความสุข อืม ค่ะ เรื่องฝนเป็นคนที่ดีใจที่เห็นคนรอด ดีใจที่เห็นคนมารู้จักพระเจ้ามากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกดีใจที่ทางคริสตจักรเราจะมีคริสอาการคริสตจักรเป็นของตัวเอง ซึ่งนั่นก็หมายถึงว่า เป็นจุดศูนย์รวมที่คนจะมารู้จักพระเจ้าได้มากขึ้น แล้วก็คนจะได้รับ การเสริมสร้างให้เติบโตในทางของพระเจ้ามากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมันก็หมายถึงว่าพระพรแล้วก็ความรอดต่างๆก็จะไปถึงคนอีกมากมาย แล้วโบสถ์เราก็สามารถจะรองรับคนได้อีกเยอะแยะที่จะเข้ามาเรียนรู้จักกับพระเจ้าอย่างเงี้ยค่ะ
พระคำและพระวิญญาณ จะเป็นผู้สนับสนุนเราให้เดินในเส้นทางของพระเจ้าอย่างมีแบบแผน มั่นคง และเต็มไปด้วยสันติสุข ที่ล้นออกมาจากภายใน พร้อมที่จะหยิบยื่นสิ่งที่ดีให้กับผู้อื่นอยู่เสมอ